สวัสดีครับผมช่องเด็กชายรัตถพล เกื้อเม่งวันนี้มาเล่นมายคราฟเอาชีวิตรอดคนเดียวกัน EP 13 พื้นของเราก็จะเป็นดินนะ เราอยากให้มันเป็น แบบว่าไม้นะครับ วันนี้เรามา ไม่ใช่นะวันนี้เรามาปรับปรุงกันนะครับอันนี้ผมขุดไม้มาเองนะครับไม่ใช่ว่า หลอกผู้ชมนะครับ เหล็กก็ต้องไปขุด วันนี้ก็ไปขุดเหล็กมาแล้ว แร่อยู่ไหน เนี่ยไปขุดเหล็กมาได้ทั้งเยอะเลยนะครับ นี่เราก็มาเปลี่ยนดินกัน เพื่อจะบ้านเราให้ ดูแบบว่าโอ้ จากดินกลายเป็นอันนี้แล้วเป็นบล็อกไม้ ปรับปรุง เวลาปลาไหลก้างมาเล่นก็จะ ไม่ว่าผมนะครับว่าบ้านทำไมเป็นแบบนี้ นี่นะครับเปลี่ยนแปลง ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเรานี่ สีชมพูคือที่นอนของปลาไหลก้างนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้อุดไปหมดเลย นี่นะครับ ประตูก็เหมือนกันเปลี่ยนไป มันดูเหมือนว่าบ้านอะไรที่ว่าข้างในเป็นดินหมดเลยนะครับ และมันดูก็ไม่สวย โอเค หมด โอ้ ไปเซฟมาแล้ว นี่นะครับผู้ชม เซฟของตัวเองชึบชึบ นี่นะครับ แล้วก็ประตู นี่ เอาแล้วประตูอีกอันหนึ่งหายไปไหน มีสองประตู แต่หายไปหนึ่งประตู วันนี้เรามาทำประตูเหล็กกันดีกว่า ต้องเสียแร่ไปอีกนะครับ ประตูเหล็กต้องเอาแร่มาประมาณสัก เท่านี้พอ เอาไปทำตูสัก สองตู้ โอ้โห ได้มาทั้งหก แล้วก็ ทุบก่อนประตู แล้วก็เอา โอเคพร้อมได้แล้วก็ ชุบชุบชุบ สติต้องการ ชุบ ฟุบชึบนี่ได้มาแล้ว